Shane Come Back ATalk 10
และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Shane Come Back ที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือศิลปินพระเอกรูปหล่อของเรา
ครับผม
น้องโตโน่
นี่
มาทำอะไร
นี่มาธรรมดานะเหาะเหินเดินอากาศมาเลยนะมาแบบ
คือหล่อก็หล่ออยู่แล้ว
ใน mood ของโซโล
อ๋อมาเป็นโซโล
ใช่มาเป็นโซโล ใช่ไหมของอาจารย์เชนมาเป็นคาวบอย
ครับ
mood and tone คืออาจารย์เชนคาวบอยฉะนั้น โซโลกับคาวบอยประชันกันเจอกัน
ทอล์กโชว์ที่มีโชว์ด้วยมี musical play ด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็ยังมีพระเอกอย่างโตโน่มาร่วมแจมด้วย
ถูกต้องทั้งหมดเลย
โตโน่เนี่ยเขาเป็นคนแปลก
ครับ
คือเขาเวลาเขาเล่นเขาไม่ห่วงหล่อแต่เปิดตัวเขาเป็นโซโลเนี่ยเขาจะหล่อเท่มากแล้วเขาไม่แย่งครูอ้วนเขาบอกว่าเขาจะเอาความสดมาบดความเก๋า หมายถึงว่าเขาสดอาจารย์เชนเก๋าดูสิสดกับเก๋าเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น
ฉะนั้นผมอยากให้ไปดู part นี้กัน
แขกรับเชิญคนต่อไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะเขาเป็นหนุ่มที่เหล่าแฟนคลับและแม่ยกรอจะกรี๊ดเขาอยู่
เชื่อว่าเกินครึ่งครับที่มารอดูเขา
หนุ่มตีหล่อ
ที่เห็นคนเต็มเนี่ยนะ
ถูกใครคะ เอายังไงพี่ปุ้ย
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเขาดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวออกข้างหน้าเข้ามาทายกันว่าเป็นคนไหน
ไม่ใช่ดารา นี่ก็บ้าหน้าที่เหลือเกินแต่ฟังแต่เสียงก่อนก็ดีให้เขาทักทายแฟนคลับ
ลองทักทายดูหน่อยได้ไหมขอฟังหน่อยเสียงหล่อไหม
สวัสดีครับ
โอ้รอบนี้มีป้ายไฟด้วย
อันคือว่าสำบายดีป่ะครับ
โอ้โห เป็นไงอันคือว่าด้วย
กรี๊ดเยอะกรี๊ดแย่อะไรขนาดนี้
เอ้าแฟนคลับเขาเยอะ
ที่ผมออกมาไม่เห็นมีเสียงกรี๊ดอย่างนี้มั้งเลย
โอ้ยกลัวจะน้อยใจขอประทานอภัยนะคะ พูดหล่อเหมือนเขาดิอย่าทำให้
สวัสดีครับ
ไอ้พี่เตี้ย
เจ็บท้องคลอดแล้วเสียงขนาดนี้
พอใจยัง
แบบนี้ไม่เอาครับ
อ๋อถ้าไม่เอาถ้างั้นไปพบกับเขาเลยดีกว่าเสียงหล่อขนาดนี้ขอเสียงปรบมือให้กับหน้ากากโซโล่
เสียงมาเสียงมา ใจกันออกไปแล้วนานวัน ใจเรากับใจเธอนั้นลงตัว คิดไปว่าเธอรักเราชัวร์เราชัวร์แต่ไม่เคยถามใจเธอ วันหนึ่งก็อยากจะรู้จากปากว่าถามว่ารักกันบ้างไหม เธอดันบอกว่าไม่คิดมีใจ ที่คบไว้แค่เพื่อนกันเสียไหมอย่างนี้มันเสียไหม ก็เจอใครจะบอกกับเขายังไงแล้วมันเสียไหมอย่างนี้มันเสียไหม ก็เจอคนก็อยากจะมุดลงดิน ใครใครก็บอกว่าสมกันยินเสียงหน่อยแล้วเป็นปีที่เราก็นึกถึงมานานคิดมองว่าเราคิดตรงกัน ดีใจก็เก็บไว้ฟังจริงจัง พอเธอบอกว่าไม่คิดมีใจที่นึกไว้ก็แค่นั้น รวมความว่าเรานั้นฝันกลางวันที่แท้นั้นฝันไปข้างเดียวพอกันเสียไหมอย่างนี้มันเสียไหม ก็เจอใครจะบอกกับเขายังไงแล้วมันเสียไหมอย่างนี้มันเสียไหม ก็เจอคนก็อยากจะมุดลงดินแล้วมันเสียไหมอย่างนี้มันเสียไหม ก็เจอใครจะบอกกับเขายังไงแล้วมันเสียไหมอย่างนี้มันเสียไหม ก็เจอคนก็อยากจะมุดลงดินลูกเดียว ครับผม ว่าบางครั้งถ้าเราหน้าตาดีเรายังไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ นะครับผมทุกอย่างจะง่ายไปหมด ทุกท่านสวยมากจริงถึงแม้ว่าจะเหมือนปลากัดจีนไปบ้าง แต่ว่าผมรักทุกคนนะครับครับผม
ฮะ
อะไรครับ
มาผิดเวทีไปเนี่ยฮะไอ้หน้ากากโซโล
โอ้โหอาจารย์ครับหน้ากากโซโลนี่มันนานมาแล้วครับมันเป็นตำนานไปแล้ว ยุคนี้เนี่ย ต้องโตโน่
นี่มันเวทีทอล์กโชว์คือจะไปร้องเพลงที่ไหนก็ไปกรี๊ดที่ไหนก็ไปแต่ที่นี่ขอร้อง
ทำไมครับอาจารย์ถ้าผมพูดแบบไม่เกรงใจคืออาจารย์จะเอายังไงกับผมครับผม
คือคนที่ยืนบนเวทีเนี่ยจะกลับแบบไม่มีบาดแผลไม่ได้ พร้อมไหม อ่ะจัดให้สักชุดหนึ่งน้อง
อะไรของอาจารย์ผมไม่อยากมีเรื่องอาจารย์ มา บ้า เสียงหน่อยดิ เข้ามาน้องชาย อาจารย์ครับ เวลาที่จะสู้กับผมเนี่ยเอาคนปกติอย่าเอาพวกเด็กติดกาวมาสู้กับผม มา ช้ามากจังช้ามากเลยโอ้ ตบกลองคอ ท่านผู้ชมครับผมทางขวาเห็นชัดไหมครับ นี่ มานี่ ทางซ้ายเห็นชัดไหมครับนี่ ไป มันใช้ไม่ได้อาจารย์ การต่อยมันต้องต่อยอย่างนี้อาจารย์ เอ้ย อาจารย์ทำอะไรครับ อาจารย์ครับอย่าพึ่งครับ อาจารย์ บ้านยังผ่อนไม่หมดอาจารย์ ครับ ผมก็อาจารย์ โอ๊ย ตรง
Shane Come Back.